สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผมตอนนี้เราอยู่ร้านช่างดำโซลาร์เซลล์บุรีรัมย์นะครับ ช่างดำบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวลุงชวนจะพาไปเบิ้งในร้านเพิ่นครับ สวัสดีครับผมโอ้ยย่านปิดร้าน200กว่ากิโล
200 กว่ากิโลจากไหนจ๊ะ
หน้าชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ เอาอะไรได้วันนี้
จำหน้าได้ครับผมเบิ่งคลิปมาโดนแล้ว ผมลุงชวนสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับ
ส่วนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย
ผู้ที่ปลู กอ้อยลำไย ตรง FC ผมอยู่นี่หลายครับ
ที่ ที่ว่าอ้อยลำขนาดนี้ใช่ไหม
แม่นพอต้นเผานี่แหละครับ
นี่ โอ้โห โอ้ย มันพันธุ์อะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น
พันยักษ์เขียวครับพันยักษ์เขียว
นี่ขนาดนี้มั้งเนี่ยเนาะ
ครับ
เอาละ ก็อ้อย
ว่า
อ้อยใหญ่
ได้กวนแต่ในคลิปตัวจริงก็กวนอยู่ด้วยเหรอเนาะ
วันนี้อยากได้อะไรจ๊ะ
มาเอาชุดปั๊มน้ำ สองแรงครับ
สองแรง
ครับเพราะว่าซุมื้อนี้ผมใส่เขียนอยู่ผมเบิ่งในคลิปว่า อยู่ใส่กับมีขายเบิดแต่ว่าผมมักช่างดำมักบริการมักอย่างผมก็เลยดันด้นมาเบิ่งตัวจริงครับ
เออ มาบริการ
เอาอันนี้คือความจริงครับ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อันนี้เนี่ยคือโตช่างดำนะครับมื้อนี้สวนลุงชวนมาฮ
โอเคใช่ มาฮอดร้านช่างดำแล้วจ้า
อดร้านช่างดำนะครับกระสัง พี่น้อง FC ทั้งบุรีรัมย์นะครับอำเภอกระสังนะครับจำได้ด้วยครับถ้ามีอหย่างที่ต้องซื้อมาร้านช่างดำครับ
มาที่นี่เลย search Google มาที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์เลย
ครับ ครับ คนบุรีรัมย์นั่นแหละบางคนก็ไม่รู้จักเด้
มาไปดูปั๊มกัน
มันเบิ่งนะจักแล้วครับ บ่ต้องเบิ่งยากครับผมว่าจะให้จักให้เลยครับ
ใช่ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์นิดนึงว่าเอารุ่นไหน
ตอนนี้ผมใส่สองแรงเป็นเจนครับ
โอ้
เป็นเจน
เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
ครับเป็นเจนปั้นเรา
จะเปลี่ยนเป็น
ที่เปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์แต่ว่าอยากได้สองระบบ
โซลาร์เซลล์ สองระบบใช่ไหม สองระบบสองแรงน้ำมีไหมเนาะมันนี่
มีน้อยเยอะแยะ
สองระบบเนาะ
ครับอยากได้สองระบบเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนเขาจะได้ไปเที่ยง
สองแรง สองแรงใช่ไหม
ครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมใช้สองแรงอยู่แต่ว่าผมอยากเบิ่งงบประมาณนั้นว่าถ้าใช้สองแรงกับบวกโซลาร์เซลล์
ย้อน อ๋อมาสองแรงครึ่งเลย
โอ้ยมันจะไหวบ่ล่ะน้ำผมอ่ะ
ไหน
น้ำนี่เหรอ
น้ำเจาะปากกี่นิ้ว
6 นิ้วครับ6 นิ้ว
ปากมัน 6 นิ้วย้อนลึกกี่เมตร
ปัจจุบันย้อน36 เมตรครับ
36 เมตร
เจาะ63 เมตร
36 เมตรได้น้ำประมาณกี่คิวที่ใช้อยู่
น่าจะ2 นาทีได้300 ลิตรอ่ะ ชั่วโมงละ7 คิว8 คิวเนี่ยครับ
ชั่วโมงละ7-8 คิว
ครับ
36 เมตร
ครับ
ตัวนี้เลยเนี่ยให้มันเท่ากับตัวเดิมเนี่ย
ครับ
ดู 1,800 วัตต์ สองแรงครึ่ง30 เมตรได้8 คิว30 เมตรได้6 คิว30 เมตรได้12 คิว
โอ้บ่หลายปานนั้นก็ประมาณ
30 เมตรได้8 คิวดีกว่าตัวนี้
ครับประมาณ6 ถึง 8นี่แหละครับ
1,800 แล้ว 1,800 วัตต์นะดูราคาให้
ครับ
1,800 วัตต์ ของระบบนะ
ครับ
นั่นเลยว่า
ผมเบิ่งจนจำได้เวลาที่เจ้าเวลาจะลงคลิปอะโดยเฉพาะไอ้เซียนบุรีรัมย์
สองระบบเอาท่อด้วยไหมครับ
บอกครับเอาแค่ปั๊มกับอันนี้เอาเพราะว่าผมมีหมูนั่นผมมีเบิด
สายมียังเอาสายได้ไหม
เอากับสายไฟอ่ะ
สายไฟ
เอาไหมครับเอา
ก็ถ้าไม่เอาก็เอาแผงเนาะสี่แผงเนาะ
ครับที่อันแล้วจัดให้กำลังมันนะครับ
สี่แผงเนาะ
ผมบอกตรงว่าผมไม่มีความรู้ทั้งนี้
1080 ลบด้วย 2,400 เข้าไป 28,680
เหล็กไปชุดหนึ่งครอบตู้ครอบยัง
พร้อมตู้พร้อมแผงสี่แผง
ครับ
1,800 วัตต์น้ำอยู่ได้อยู่ประมาณ
ก็ต่ำกว่า6 คิวครับ แต่ว่าถ้าเกินจะอยาก
8 คิว
ฮะมันถ้ามันเกินถ้าน้ำบ่ทันมันจะมีปัญหาบ่
ครับจะได้8 คิว ครับเลยมันจะตัดครับ
ถ้ามันบ่ทันน่ะ
ใช่มันจะตัด ครับผมครับผมก็เหลืออยู่ประมาณเบ็ดเสร็จ 28,680ก็เหลืออยู่ เน็ต 28,000 สี่แผง
ครับ ครับ
550 วัตต์
อันที่เจ้าลงเมื่อวานเนี่ย ผู้ใดน่ะมาถ่ายเมื่อวาน
ใช่อ๋อหมูเห่าหมูเห่า
เออ
หมูเห่าเครื่องบินลงก่อน 28,680 28,000 จัดเลยไหม
ครับ จัดเลยครับ
ACDC
อุ้มครับ
ชัยภูมิ
ครับหนองบัวโคกครับ โรงงานน้ำตาลระยองอ่ะติดกัน
ชัยภูมิ ที่อะไรนะพี่
ลุงชวนครับ
ลงชวน ลงชวน ศูนย์เบอร์
089
089
948
948
6585
6585
ขณะนี้เวลา5 โมงกับอีก15 นาทีนะครับร้านช่างดำยังบ่ทันได้วายคนอยู่นะครับ จากคนมาอย่างกระดอกกระเดียนะครับ สงสัยแจกฟรีเนาะร้านนี้เนาะคนเข้าเยอะมาก มีทุกอย่างเลยครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊มมีทุกระบบนะครับหอยโข่งซัมเมอร์ ขายทุกอย่าง อันนี้มาจากทางไหนเนาะครับนี่
เครื่องสั่งครับ
ผมมาจากแถวนี้แหละแม่นบ่ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยครับเด้อ
ครับครับแค่นี้ ครับได้
มาจุดมุ่งหมายเดียวกันเนาะมาเอาปั๊ม ว่าเป็นคนที่ปิดร้านผมมาจากเชฟภูมิบ่ ครับ200 กว่ากิโลครับ เห็นไหมครับนี่ซัมเมอร์ล้วนๆเลยครับ มีทุกอย่างนะครับ มีไฟเฟยเกี่ยวกับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ แบตเตอรี่มีเบิดนะครับ
ใช้แผง ประมาณนี้
ผมต้องมีโซลาร์เซลล์
มีแผงพร้อมเลย
มีแผงพร้อมเลยยาย สำเร็จใช้ได้เลยอะ
กลางคืนมันจะเปิดเอง
ใช้เลยเหรอ
เออ พอยุบมันจะเปิดเองเลย พอทางในมามันจะปิดเองเลย
นี่แผงจี
อันนี้เราก็ติดบนหลังคา อันนี้เราก็ติด
นี่ครับ โตช่างดำเพิ่นบริการดีคือในคลิปนะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ
สายก็แถมยาว
พัดลมไอน้ำ มีทุกอันทุกอย่างนะครับ เพิ่นสะออนเพิ่นนะครับ
ห้ามเอาไปไว้ในห้องนอนนะ เพราะว่ามันไม่ชาร์จ ห้องนอนเอานี่ไว้
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ลุงชวนเป็นหยังจั่งดั้นด้นมาซื้อนะครับ โซลาร์เซลล์ที่บุรีรัมย์นะครับ บ่แม่นใกล้ๆนะครับ แต่ว่าลุงชวนคำนวณแล้วว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุน ลุงชวนก็เลยดั้นด้นมา แล้วก็มาเห็นก็บ่ผิดหวังนะครับ ร้านช่างดำบุรีรัมย์นี่เป็นมิตรภาพที่ดีนะครับ สังเกตจากผู้คนนะครับ มีแต่รอยยิ้มนะครับ มีตั้งแต่ความประทับใจในตัวช่างดำเองก็ดีนะครับ ในสินค้าก็ดี คลิปนี้อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ